สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในการจัดการกับช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ เพื่อนๆจะได้เพิ่มยอดวิวแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเราจะจัดการอะไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มทำ YouTube ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ เราได้เริ่มลงมือทำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคในการทำให้คลิปวิดีโอของเพื่อนๆ ดูน่าสนใจและก็น่าติดตามยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตใช้ Samsung เอส สิบ Plus ในการพาเพื่อนๆทำนั่นเองนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไง อ่ะ เราทำพร้อมกันเลยครับ แอปที่เราจะต้องทำในวันนี้ก็คือแอป Chrome นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยใน Google Play นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Chrome นะครับ แล้วก็เข้าเว็บ YouTube นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไอคอนอยู่แล้วเพื่อนๆก็คลิกได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็พิมพ์เข้าไปได้เลยครับว่า YouTube นั่นเองนะครับ พิมพ์แค่ YouTube ก็ได้ครับ ก็ให้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะพาเพื่อนๆมาสู่หน้าจอแบบนี้นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆไปแตะที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วเลือกคำว่า Website Version Desktop หรือว่าภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Request Desktop Site นั่นเองนะครับ ก็กดเข้าไปเลย รอสักครู่หนึ่ง ซึ่งสีที่ปรากฏอาจจะเป็นสีขาวหรือสีดำขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ เพื่อความสะดวกในการทำนะครับ เพื่อนๆก็ใช้สองนิ้วนะครับ ขยายหน้าจอไปนะครับ แล้วเลื่อนไปมุมบนขวาครับ เป็นรูปไอคอนของเราตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเลือกคำว่า YouTube Studio นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะพาเพื่อนๆไปหลังบ้าน YouTube นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆไปคลิกตรงคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เข้าไปจัดการกับคลิปวิดีโอของเพื่อนได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะดาวน์โหลดวิดีโอของเพื่อนๆมา เดี๋ยวจะเลือกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างพาเพื่อนๆทำนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการจัดการแล้วเพื่อนๆก็แค่เอาเมาส์หรือว่ามือไปจิ้มลงนะครับ จะมีลูกศรที่เป็นคล้ายๆกับปากกานะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะเข้ามาสู่รายละเอียดของวิดีโอนั่นเองนะครับ ในส่วนที่เราจะจัดการวันนี้ก็คือตรงคำว่า End Screen นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คำว่า Card นั่นเองนะครับ ไปขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ ไปที่คำว่า End Screen กดเข้าไปเลย จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปคลิกเพิ่มองค์ประกอบนะครับ เป็นวิดีโอ เขาเพิ่มได้เยอะนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาสัก สอง อันก็พอนะครับ เพิ่มสัก สอง วิดีโอเพิ่มไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยก็คือเพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับ แบบนี้ จะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับ อยากจะย้ายให้วิดีโอมาติดกันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มวิดีโออีกอันหนึ่งก็ยังได้นะครับ แต่ว่ามันจะรกไปเนาะ เอาแค่สักสองอย่างที่เพื่อนๆคิดว่าจะแนะนำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆมาดูอีกนะครับ ทีนี้วิธีการจัดการเราก็คลิกที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เลือกวิดีโอที่ต้องการ ในกรณีนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ในช่องของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปเลย เขาก็จะโชว์วิดีโอที่เป็น วิดีโอของเพื่อนๆในนี้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างผมทำในคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ดังนั้นเราควรจะต้องแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับคลิปวิดีโอนั้นด้วยนะครับ ในตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างเป็นอำเภอสนมนะครับ ก็คลิกเข้าไปอีกอันหนึ่งเหมือนกัน แตะเข้าไปแล้วก็เลือกวิดีโอที่ต้องการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในคลิปวิดีโอในช่องของเพื่อนๆนะครับ ก็เลือกไปที่มันเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ ตัวอย่างในการเลือกคลิปวิดีโอมาใส่ใน End Card นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกวิดีโอที่มันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกัน เช่นการท่องเที่ยวเราก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เราเคยทำนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาดูข้างล่างนี้นะครับ เขาก็จะให้เพื่อนๆเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ปกตินะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนไปให้มันท้ายๆหน่อยแล้วกันเนาะ เราก็เลื่อนไปเลยนะครับ ให้มันพอๆกันนะครับ เพื่อนๆอยากจะลองเล่นก็แตะตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปกด play ข้างบนนะครับ อ่า ก็จะโชว์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเล่นจากคลิปวิดีโอของเราได้เลยนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดที่คำว่าบันทึกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ End Card เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาจะจบคลิปก็จะมีวิดีโอแนะนำขึ้นมาให้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถตัดต่อเอา End Screen เอาไปใส่ตอนหลังได้ยิ่งจะดีนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปเรามาดูที่การ์ดนั่นเองนะครับ อ่า กดเข้าไป แล้วให้เลือกเปิดด้วย Chrome นะครับ อ่า เปิดมาด้วย Chrome อีกครั้งหนึ่ง รอสักครู่หนึ่งอาจจะขึ้นมาหน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เวลาเพื่อนๆไปดูคลิปวิดีโอของช่องอื่นกำลังพูดถึงเนื้อหาอะไรอยู่ เขาก็จะบอกว่าสามารถไปดูที่ตัว ไอ ด้านบนได้เลย อ่า อันนี้แหละครับ มันคือตรงนี้นี่เองนะครับ เราก็แค่ไปกดเล่น หรือถ้าไม่อยากเล่นก็ ถ้าเราจำได้ว่ามันอยู่ประมาณนาทีเท่าไหร่ เราก็เลื่อนไปได้เลยนะครับ แล้วไปกดคำว่าเพิ่มการ์ด อ่า ใช้ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอที่แนะนำอยู่ในนี้นะครับ เราก็เลือกไปเลย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ในตัวอย่างนี้ก็จะยกตัวอย่างไปก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆเอาไปทำก็สามารถที่จะเลือกคลิปวิดีโอที่มันเกี่ยวข้องได้เนาะ อ่า ผมสมมุติผมเลือกตัวนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดสร้างไปเลย นะครับ ซึ่งการใส่การ์ดนะครับ YouTube กำหนดให้ตั้ง ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปเลย จะใส่คลิปวิดีโอหรือว่า list ที่เพื่อนๆทำเอาไว้ก็ได้นั่นเองนะครับ อ่า เขาก็จะปรากฏมาหนึ่งอันแล้วเนาะ ต่อไปเราจะลองใส่แบบ list ดูนะครับ สมมุติว่าผมเลื่อนไปแล้วกันเนาะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจบ่อยเหลือเกินอ่ะเลื่อนมาเอาลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปเพิ่มการ์ด อันที่หนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะเลือกเป็น playlist นะครับ สมมุติว่าผมเอาเป็น playlist ท่องเที่ยวแล้วกันเนาะ playlist ท่องเที่ยวอันไหนอ่ะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปเลยจึ้งแบบนี้ แล้วกดสร้างไปเลยครับ เขาก็จะทำการสร้างให้เห็นไหมครับ มันมีสองอันแล้วนะครับ ตัว i น้อยๆตรงนี้ก็โผล่ให้เห็นแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อสังเกตนะครับก็คือว่าเพื่อนๆพยายามสร้างการ์ดให้มันห่างๆกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันติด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 กันแล้วมันจะเหมือนว่า อะไรจะให้โชว์อะไรบ่อยนะ <laughs> มันก็งงเนาะเพื่อนๆก็อะไรขึ้นบ่อยมันน่ารำคาญอาจจะแบบเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงที่กำลังกล่าวถึงเรื่องนั้น ช่วงที่อยากให้เพื่อนๆไปต่อยอดกับเรื่องนั้น ที่เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว เลื่อนไปอีกครับ เราทำให้ครบห้าการ์ดเลยนะครับ เพิ่มอีกครับ คราวนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอซึ่งเพื่อนๆยังสามารถที่จะใส่เป็น ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็ได้นะครับคำว่า ยู อาร์ แอล ก็คือต้องไปกดแชร์ในคลิปวิดีโอที่ต้องการก่อนในกรณีที่มันไม่ได้โชว์ในตรงนี้นะครับ คือบางทีมันโชว์ได้ไม่หมด เราก็ไปคัดลอก ยู อาร์ แอล ของคลิปวิดีโอนั้นมาใส่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันเนาะเราก็ออกไปแล้วก็ไปที่แอป YouTube นั่นเองนะครับ สมมุติผมอยากได้คลิปนี้ ผมก็กดเข้าไป หยุดแป๊บนึง ผมก็กดคำว่าแชร์ตรงนี้ครับ แล้วเลือกคำว่าคัดลอกนะครับเราคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอป Chrome เมื่อกี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยครับ ก็วางไปเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องย่อหน้าจอนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันขยายไปแล้ว <laughs> ก็ใช้สองนิ้วขยายหรือย่อได้เลยนะครับ เขาก็มี ยู อาร์ แอล ผมให้แล้วกดที่สร้างการ์ดได้เลยนะครับ เขาก็ทำงานให้อ่ะ ตอนนี้ก็มีการ์ดและ สามชิ้น เหลืออีกสองชิ้นใส่ให้หมดเลยนะครับ สมมุติเอามาตรงนี้แล้วก็เพิ่มเหมือนเดิมครับ ในแบบนี้ผมจะให้ทุกคนมาลองใส่ข้อความดูเนาะ สมมุติเลือกคลิปนี้นะครับ ปึ้งแบบนี้ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อความตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับ ใส่ข้อความนะครับ อาจจะพิมพ์เป็นข้อความว่า คลิป น่าสนใจ กดเลยแบบนี้ครับแล้วกดสร้างไปเลยครับ เดี๋ยวข้อความเขาก็จะขึ้นแบบนั้นไปเลยนะครับ กดได้เลยอ่ะตอนนี้ได้ทั้งหมดสี่การ์ดแล้วนั่นเองนะครับ ข้อพึงระวังคือพยายามอย่าสร้างการ์ดอันเดียวกันซ้ำกันนะครับ นั่นหมายถึงว่าการ์ดแต่ละอันควรจะเป็นลิงก์แต่ละอัน และควรจะเป็นคลิปคนละอันกันอย่าซ้ำกันเด็ดขาด ถ้าเพื่อนๆเลือกซ้ำกันเขาก็จะแจ้งเตือนทันทีนั่นเองนะครับ อลองเลือกดูเนาะจะได้รู้ว่าถ้ามันเลือกอันเดียวกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ กดที่เพิ่มการ์ดนะครับ แล้วก็เลือกสร้างอันแรกเลย เราลองเลือกหัวโตนะครับ กดเพิ่มปุ๊บ เขาจะแจ้งว่า คุณ ไม่สามารถใช้การ์ดสองใบโปรโมทวิดีโอเดียวกันได้ เห็นไหมล่ะครับ มันใช้คลิปวิดีโอเดียวกันใน เรื่องเดียวกันไม่ได้นะครับ เราก็ควรจะต้องเลือกเรื่องอื่นนะครับสมมติเลือกเรื่องนี้ เป็นการ์ตูนอะไรก็ได้กดแล้วกด แล้วไปกดที่สร้างการ์ดนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ทั้งหมด ห้า การ์ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ให้ไปกด play ได้เลยนะครับ ลองเอา เอา cursor มาไว้ข้างหน้าการ์ดนิดหนึ่งแล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับ ให้สังเกตตรง i ดีๆนะครับ จะขึ้นไหมเอ่ย จึงอ่าครับจะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราแค่กดตรงนี้นะครับ กดตรงแถบเลขสี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่รายละเอียดของวิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็ลองกดบันทึกไปเลยนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับว่าหลังจากที่เพื่อนๆใส่การ์ดเอง แล้วก็ End Screen เอง จากวิวหลักร้อยมันจะขึ้นเป็นหลักพันหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้ขึ้นมากจนเกินไป แต่ผมเชื่อว่าการทำในลักษณะแบบนี้ก็เป็นการโปรโมทช่องของคุณเองไปในตัวนั่นเองนะครับ ลองเอาไปทำดูเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังเริ่มหัดทำ YouTube นั่นเองนะครับ และในตอนถัดไปผมจะพาเพื่อนๆทำอะไรเกี่ยวกับการจัดการ YouTube อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ABOUTBOY SANOM นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยกดติดตามถ้ายังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ